TopMent Thailand สวัสดีค่ะ กรุงเทพ ดังอีกแล้ว ทั่วโลกแห่ชื่นชม หลังดูคลิปพนักงานของกทม ช่วยกันทำความสะอาดถนนและทางเท้าที่สุขุมวิท ทุกวันนี้กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในแง่ของการท่องเที่ยว และได้กลายเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไปเรียบร้อยแล้ว และกว่าจะยกตัวเองขึ้นมาเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านของการท่องเที่ยวได้นั้นก็ต้องผ่านการร่วมมือ ร่วมแรง และร่วมใจกันจากหลายๆฝ่าย ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของความสะอาดของเมืองด้วย ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป แต่กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่กรุงเทพนั้น บางคนไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้ไป เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่า มีคลิปของชาวต่างชาติหลายคนที่พูดถึงเรื่องความสะอาดของเมืองกรุงด้วย ทั้งถนนหนทาง และบริการสาธารณะต่างๆ และอย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่พูดถึงความสะอาดของกรุงเทพด้วยเช่นกัน โดยเป็นคลิปของหนุ่มจากเนเธอร์แลนด์ที่ชื่อว่าเจโรน หนุ่มเจโรนอยู่เมืองไทยมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังยืนอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า เขาก็บังเอิญเห็นพนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพมหานคร กำลังช่วยกันทำความสะอาดล้างถนนและทางเท้าอยู่ที่บริเวณปากซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด พอดี เขาจึงถ่ายคลิปและเอามาโพสต์ไว้ในช่อง TikTok Global Travel Mate ซึ่งในคลิปนั้นเจ้าของคลิปได้พูดบรรยายเอาไว้ว่า เช้าวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบ โมง และในทุกๆเช้าของแต่ละวัน ทีมงานทำความสะอาดเหล่านี้จะออกมาตามถนน เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ตกค้างมาจากช่วงกลางคืน และจุดนี้ก็คือ ปากซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด พวกเขาเยี่ยมมาก คลิปนี้ถูกเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมปีที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนวิว และมีชาวต่างชาติเข้าไปร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะพากันบอกว่า อยากให้ที่บ้านของพวกเขามีการทำความสะอาดแบบนี้บ้าง โดยเฉพาะที่อเมริกานั้น มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงนิวยอร์กและซานฟรานซิสโกเยอะมาก เล่นเอาแซดตกใจและคิดขึ้นมาทันทีเลยว่า บ้านเมืองของเขามันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเขาถึงได้มาคอมเมนต์ตำหนิบ้านเมืองของตัวเองกันขนาดนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ สหรัฐอเมริกาต้องการทีมงานทำความสะอาดแบบนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอแสดงความเคารพต่อพนักงานทำความสะอาดชาวไทยเลยครับ พวกคุณเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ แจ๋วมาก นิวยอร์กต้องมาดูงานที่กรุงเทพบ้างแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมกรุงเทพถึงได้สะอาดแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือสิ่งที่จำเป็นและต้องการสุดๆสำหรับไทม์สแควร์นิวยอร์ก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เยี่ยมมาก คณะผู้บริหารเมืองทำได้ดีมาก ซึ่งผมแอบหวังว่าเมืองที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งอย่างนิวยอร์กจะทำแบบเดียวกันนี้ได้บ้าง แต่น่าเสียดายที่พวกเขามีการคอร์รัปชันมากเกินไป มันก็เลยเป็นไปได้ยาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นแล้วร้องไห้หนักมาก ฉันอยากได้แบบนี้ที่อังกฤษ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต่างจากที่สหราชอาณาจักรเลยนะ พวกเขาปล้นเงินภาษีจากประชาชน แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สภาของสหราชอาณาจักรไม่มีเงินสำหรับมาทำเรื่องแบบนี้ ทางเท้าของบ้านเราสกปรกทุกที่ ฉันยอมรับเลยว่า เรื่องนี้กรุงเทพชนะขาด ความคิดเห็นต่อมานะคะ บรรดาสสในสภาของออสเตรเลีย ควรจะต้องมาดูและเรียนรู้งานของกรุงเทพบ้างนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่ลอสแอนเจลิสก็สกปรกมาก และพวกเราก็ต้องการแบบนี้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมที่นิวยอร์กถึงทำเหมือนกับพวกเขาไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้ในอเมริกาบ้างล่ะ เริ่มต้นจากซานฟรานซิสโกและนิวยอร์กก่อนเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่อเมริกาทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันจะไปกระทบกับที่นอนหรือพื้นที่ที่อยู่อาศัยของใครบางคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันจะดีมาก ถ้าในอเมริกามีการทำความสะอาดแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในอเมริกาทางการจะรอฝนอย่างเดียว พวกเขาไม่มานั่งล้างหรือกวาดกันแบบนี้หรอก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราชาวอเมริกันต้องการแบบนี้ในทุกเมืองของอเมริกา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่าในสักวันหนึ่ง สหรัฐอเมริกาจะดูแลพื้นที่สาธารณะได้เหมือนกับที่ประเทศอื่นๆเขาทำกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตรงข้ามกับที่อเมริกาเลยครับ ที่นี่ทางเท้าเต็มไปด้วยฉี่และอุจจาระของสัตว์เลี้ยง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมพวกเราถึงไม่ทำแบบนี้ในแอฟริกาใต้บ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมพวกเขายังใช้คนทำความสะอาดถนนแบบนั้น ทำไมไม่ใช้เครื่องจักรล่ะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในนิวยอร์กควรมีการทำความสะอาดสวนสาธารณะ ถนน ตลอดจนรถไฟใต้ดินและสถานีรถไฟแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ รบกวนส่งพวกเขามาที่นิวยอร์กหน่อยได้ไหมครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นที่นิวยอร์กอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนผมอยู่ที่กรุงเทพ ผมเห็นคนมากวาดถนนทุกเช้าเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยู่ที่ซานฟรานซิสโก พวกเขาก็ทำความสะอาดถนนแบบนี้เหมือนกันนะ แต่พอพ้นเที่ยงไปแล้ว มันก็กลับคืนสู่สภาพแย่ๆเหมือนเดิมอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในประเทศของผม พวกเรากำลังทำความสะอาดเงิน แต่ไม่ได้ทำความสะอาดถนนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขาอนุญาตให้มีการขายอาหารบนทางเท้าได้ทุกที่ในกรุงเทพ ซึ่งถ้าไม่มีแผงขายอาหารบนทางเท้า พวกเขาก็คงไม่ต้องมาทำแบบนี้ และบ้านเมืองก็คงจะน่าดูกว่านี้ รวมถึงไม่ต้องมีปัญหาน้ำท่วมใหญ่บ่อยๆด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่แหละเอเชีย ถึงพวกเขาจะทำให้มันดูสะอาดได้มากมายขนาดไหน แต่พวกเขาก็ยังทิ้งขยะลงแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลอยู่ดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าเสียดายที่น้ำเหล่านั้นไหลลงสู่ท่อระบายน้ำโดยตรงโดยที่ไม่มีการกรองใดๆ ถนนสะอาดก็จริง แต่น้ำกลับเต็มไปด้วยขยะและคราบน้ำมัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีคนช่วยกันทำงานประมาณ สิบห้า คน ชาวตะวันตกควรจะต้องดูเอาไว้เป็นแบบอย่างนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ จ้างพวกเขาไปออกงานที่อินเดียและปากีสถานด้วยได้ไหมครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่แทนซาเนียก็มีการทำความสะอาดถนนแบบนี้เหมือนกันนะ พวกเขาทำกันสัปดาห์ละสามครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิบโมงเช้าเลยเหรอ ในประเทศจีน พวกเขาต้องทำให้เสร็จก่อน เจ็ดโมงเช้าเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองใหญ่ๆในจีน ก็ทำความสะอาดแบบนี้เหมือนกันนะ พวกเขาจะใช้รถดับเพลิงมาคอยฉีดน้ำทำความสะอาดด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพดูสะอาดกว่ากัวลาลัมเปอร์เยอะเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่าเมืองอื่นๆในโลกนี้จะทำตามพวกเขาได้บ้างนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยเห็นคลิปขยะที่ปารีสกับที่อเมริกา ไทยเราดูสะอาดเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไปเถอะครับ อเมริกา ปารีส ตอนนี้ขยะเต็มเลย ไม่สวยงามแล้วครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขาทำความสะอาดแต่บริเวณที่มีชาวต่างชาติอยู่ แต่อีกโซนของกรุงเทพ เช่นแถวๆบ้านของฉัน ทางเดินพังมาเจ็ดปีแล้วก็ยังไม่ซ่อม แถมมีสายไฟรกรุงรังอยู่บนหัวเยอะมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ จะดีกว่านี้มากถ้ามาทำความสะอาดในตอนกลางคืน เพราะมาทำกันในตอนกลางวันแบบนี้ มันเป็นการกีดขวางการจราจรในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีมากๆครับ บ้านเมืองจะได้สะอาดและน่าอยู่ บางคนติแต่ไม่ทำอะไร มีเยอะครับ อย่าสนใจครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพนักงานทุกท่านครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอยกเครดิตให้กับพี่ๆพนักงานครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณน้องๆและสาวๆที่ช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ งานนี้เป็นงานที่สำคัญมาก พวกเราต้องขอขอบคุณพวกคุณมากๆ และขอแสดงความเคารพพวกคุณจากใจครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ